แต่แหม่มเคยได้ยินแต่เรื่องอ่าแตงโมแต่มะละกอไม่เคยไม่เคยได้ยินนะจ๊ะคุณอัชรา นะคะ เคยได้ยินแต่แตงโมแต่มะละกอไม่เคยอ่ะ เออนะ เออ งั้นเราจะกินดีไม่ดีมีกินดีหรือไม่ดีเนี่ย นะคะคนแก่คนเฒ่าเขาห้ามกินเจ้าคุณอัชราบอกนะคะ เออ เราจะกินดีไหมอ่ะ นะคะ ขอบคุณยี่สิบเจ็ดดวงใจนะคะห้าท่านนะคะที่จอดให้นะคะ ขอบคุณมากๆนี่ก็ นี่เป็นบรรยากาศวันนี้นะคะทุกคนแล้ววันนี้จะเห็นเดือนไหม วันนี้จะเห็นเดือนไหม นะ นี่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  ดู งามมากสะระแหน่แหม่มเห็นไหม พออากาศพออากาศชื้นนะสะระแหน่แหม่มเต็มเลยอ่ะเนี่ย นะแหม่มพอไว้นะสามกระบะนะ สามกระบะ นี่นี่อีกนะ แหม่มพอไว้สามกระบะ นี่จ้ะเต็มเลยเนี่ยเนี่ยขยายเขาแตกกิ่งมาข้างล่างนี้เต็มเลยเนี่ย นะคะสะระแหน่นะคะ เนาะ ก็ดีใจเนาะเพราะว่าเพราะว่า สะระแหน่เขาไม่ชอบอากาศร้อนนะคะ สะระแหน่เขาไม่ชอบอากาศร้อนนี่ค่ะสวัสดีคุณกฤษค่ะขอบคุณที่มารับชมนะคะ นะคะ เนี่ยสะระแหน่เขาไม่ชอบอากาศร้อนนะเนี่ยใบใหญ่ด้วย ใบใหญ่ด้วยนะคะ เนาะเขียวขจีเลยนะคะ เขาไม่ชอบอากาศร้อนนะเขาก็เลยแตกกิ่งเต็มเลยอ่ะนี่แหม่มมาปักไว้แค่ไม่เยอะนะ นะ เนี่ยแหม่มก็ปักห่างๆอย่างเงี้ยเนี่ยปักห่างๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แตกกิ่งเต็มนี่เลย แตกใบเต็มเลยนะคะนี่จ้ะ นะคะ อันนี้ก็เต็มเริ่มเต็มละนี่เริ่มเต็มละ อันนี้คืออันนี้คือแม่พันธุ์เนาะที่แหม่มมาปักตั้งแต่แรกแหละแล้วนี่เขาก็ขยายไปเรื่อย ขยายไปเรื่อยๆนะคะนี่นะคะ เนาะนี่ สะระแหน่จ้า เขามีเคล็ดลับด้วยนะคุณอัชราคุณธนง คุณบุภาคุณเกล็ด เขาบอกมีเคล็ดลับด้วยนะถ้าเด็ดสะระแหน่นะเขาไม่ให้ เขาไม่ให้ค้ำเข่าเด็ดนะจ๊ะเขาให้ก้มเด็ดธรรมดาธรรมดานี้แหละนะ เพราะว่าถ้าค้ำเข่าเด็ดนะ ถ้าค้ำเข่าเด็ดสะระแหน่นะคะเขาจะเขาจะตุยนะคะสะระแหน่จะตุยหมดเลยนะคะ เนาะ เขามีเคล็ดลับด้วยนะเด็ดสะระแหน่ทุกคน นะแล้วคนที่อ่า คนที่มีประจำเดือนก็เด็ดไม่ได้นะคะ ห้ามเด็ดนะคะ ประจำเดือนถ้ามีประจำเดือนเขาไม่ให้ใกล้เลยนะคะ สะระแหน่เนี่ย นะคะ มันเป็นเคล็ดลับของเขาเนาะ ถ้าคนมีประจำเดือนมาเด็ดนะเขาก็ตุยเหมือนกันนะคะ นี่ วิธีปลูกสะระแหน่นะจ๊ะ นะคะ ต้องชอบที่ชื้นนะคะสะระแหน่นะคะ เนาะ นะจ๊ะ เนาะ นี่แม่พันธุ์เขาขยายเยอะมาก ขยายออกมาข้างนอกนี่เลยอะแม่พันธุ์เขา นะเนี่ย แต่ใบยังเล็กอยู่นะ เดี๋ยวพอเขาได้ฝนได้อะไรสักนิดหนึ่งได้น้ำค้างก็คงจะใบใหญ่แหละ นะจ๊ะพอตอนเลื้อยนี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะ กิ่งเลื้อยเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน เขาจะไม่ได้เลื้อยอย่างนั้นนะนี่นี่นี่เขาเลื้อยอย่างนี้ค่ะ เนี่ย เลื้อยเป็นเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วเขาก็จะแตก แตกเนี่ย แตกขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเลื้อยมาอย่างนี้ก่อนแล้วเขาจะแตกกิ่งที่เขาแตกแล้วก็แตกเป็นยอดขึ้นมา เนาะเนี่ย ก็เริ่มเลื้อยแบบนี้ แล้วเขาก็จะแตกเป็นยอดเป็นกิ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ นะจ๊ะ สะระแหน่นี่โอ้โหเขาเลื้อยมาเยอะมาก เลื้อยออกมาไกลมากๆเลยเนี่ย เนี่ย นะยอดอ่อนทั้งนั้นเลยยอดอ่อนเลื้อยนะคะ ทุกคนนี่ นี่ นี่ก็นี่ก็ยอดอ่อนเลื้อยนะเนี่ย นี่ยอดอ่อนเลื้อยนะคะ เนี่ย เนี่ย ยอดอ่อนเขาเลื้อยออกมาอย่างนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วเขาก็จะแตกเป็นกิ่งขึ้นมา เป็นเป็นเป็นกิ่ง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 แล้วก็เด็ดกิ่งได้นะคะ นี่เนี่ยเขาเลื้อยออกมาแบบนี้ก่อน แล้วค่อยจะแตกมาเป็นกิ่งแบบนี้นะคะ นะจ๊ะ นี่การปลูกสะระแหน่นะจ๊ะก็มีเคล็ดลับของเขานะ แล้วน้ำสะอาดน้ำที่ไม่สะอาดก็ลดไม่ได้นะจ๊ะสะระแหน่นะจ๊ะ นะคะทุกคน